ร่วมสร้างสรรค์โดย
Paseando ayer por la
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ
Skill Up .in.th กับช่องที่
eventpro.in.th นั่นเอง โป
4
โอเค อาทิตย์นี้เรามีอีเวนต์สุดยอดมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับผม อีเวนต์อะไรครับพี่รัก
อีเวนต์นี้เขาชื่อว่า Go Training Live
แล้วจะเล่นกล้องทำไมวะ
Live อะไรคะ Live Talk
Live the Young
Live Talk Forum Number 2
อ๋อ ถูกต้องนะครับ ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 2 แล้วนั่นเอง
ถูกต้อง แล้วครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีนักพูดเจ๋งๆ มากมาย รวมถึง CEO ด้วยเขาบอก
มีทั้ง CEO นักดนตรี นักพูดดีเจโอ้โห
โอ้
เยอะไปหมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณพาทีสารสิน CEO ของนกแอร์นั่นเอง
สำหรับใครเล่น Twitter สามารถไปเจอกับเขาได้ที่
@พาทีแล้วก็จะมีนักร้องนักดนตรีก็คือวงไอเฮียนั่นเอง
@party เป็นต้น
นี่
วงนี้เขาบอกไฮเทคมากเจอกันทาง Twitter เป็นการรวมตัวกันอย่าง
ถูกต้อง
กีสุดๆอ่ะ
ทุกคนเนี่ยเป็นคนเทคโนโลยีเจ๋งๆ ทั้งนั้นเลย เป็นชาวเทคโนโลยีไอทีทั้งนั้น
แล้วไม่เฉพาะไม่อ๋อนั่นในวงแต่เขาบอกว่าวิทยากรที่มาเนี่ยมีแบบด้านต่างๆว่าจะเป็น mind map เป็นเรื่องการพัฒนาจิตใจ HR อะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับคนทำงานเขาบอกว่าธีมคราวนี้ฟังแล้วต้อง
ขนลุกสู่
<laughs>
ขนต้องกรี๊ดกันแน่นอน ต้องกรี๊ดกันแน่นอนนั่นเอง
สุดยอดเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะสำหรับนี้จัดงานวันที่
วันที่ 6 มีนาคม
เวลา
บ่ายโมงถึง
6 โมงเย็นที่
6 โมงเย็น มหาวิทยาลัย
อะไร
เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์ University นะคะ
ครับผม
ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปดูรายละเอียดกันได้ที่นี่
ปิ้ง
ฮะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกับงานนี้งานดีๆ
ซึ่
ของ Go Training
ง Go Training ก็เป็นคนจัดนั่นเองอุ้ยน้ำจิ้มกระเด็น
<laughs> สำหรับนี้เป็นนิตยสารสำหรับคนทำงานยุคใหม่สำหรับใครที่ได้ไปอันนี้เป็นของเดือนที่แล้วนะคะซึ่งเราจะมีรายละเอียดของงานนี้อยู่ที่หน้าปกเลยถ้าใครมีอยู่แล้วถือเลยอ๋อและที่สำคัญ ถ้าใครรู้จักสมาชิก Go Training เราสามารถไปอบรมได้ในราคาพิเศษมากๆจาก
1,500 เหลือเพียง
เหลือเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็
1,200 บาท กุ๊ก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 นั่นเอง
อะไรโกโก้โกโก้
ดีใจไงกุ๊ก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 
คือเขาเป็น Go Training สมาชิกนะคะก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา
โอเค
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดงานนี้โอเค
ถูกต้องนะครับ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้
สำหรับวันนี้โปรโมทอีเวนต์เด่น
ค้นหาอีเวนต์เด่น
โปรโมทอีเวนต์ดัง
อีเวนต์ทั่วไทย
ใครจะไป
ยกมือขึ้น
พบกับพวกเราได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับสวัส
กับ Lucky on Air สวัสดีค่ะ
ดีครับ
Por la calle me encontré.